อ่าสวัสดีครับ เราหายหน้าหายตาไปนานเพราะว่าช่วงนี้พี่ไม่ได้อัพเลยเพราะว่า เด็กมันมาเล่นการ์ดพี่ก็ไม่ได้ถ่ายเด็กมันมาน้อยอ่ะพี่ก็เลยไม่ได้อัดคลิป วันนี้จะมาแจ้งข่าวสารนะครับ ว่าอะไรออกบ้างการ์ดสำหรับเดือนกันยายนอ่าน้องๆที่ต้องการอะไรคอมเมนต์มาดูนะ พี่จะเรียกเด็ก ๆ มาเล่นให้ดูอ่ะอยากดูนั่นดูนี่ก็บอกพี่มาเดี๋ยวพี่จะเรียกพวกมันมาแล้วก็มาอัดคลิปให้น้องๆ อยากได้การจัด deck ไหมแตก deck อะไรยังไงนะก็ลองคอมเมนต์มาดู วันนี้จะมีข่าวสารก็คือเดี๋ยววันพุธที่วันที่พุธที่อะไรนะบอลสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าจะมีแบทเทิลออกนะครับ เป็นชุดใหม่ ชื่อชุดอะไรบอล
อ่า DBD สองขีดหนึ่งกับ DBD สองขีดสาม
อย่าหลับตาเลยมึงต้องหลับตานึกด้วยเดี๋ยวก็กล้องสั่น อ่า นี่คือมันออกสองขีดหนึ่งกับ
ขีดหนึ่งกับขีดสาม
เอ้ยแล้วสองกับสี่อ่ะ
นั่นสิ
เฮ้ยเดี๋ยวมันออกเดือนหน้า
อ๋
พี่ก็งงมันมันข้ามสองไปแล้วออกสามมันคงจะเล่นพี่ก็ยังไม่รู้จริงว่าทำไมมันออกแบบนี้
อ ครับผม
คงจะเล่นด้วยกันได้พี่ว่านะพี่พี่ก็ไม่รู้นะ แต่พี่ทำ pre-order ใน Shopee และ Lazada แล้วนะ
ครับผม
พี่ยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยว่ามีตัวอะไรบ้างยังไง อ่าเพราะเด็กๆมันก็ไม่ค่อยมาร้านกันพวกเล่นแบทเทิลอ่ะ แล้วก็วันพุธที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบสองพี่
ไอ้ยี่สิบสองอะไรออก
บัดดี้ไฟ
บัดดี้ไฟมาแล้วนะครับภาคชิน
ชินบีที
S ขีด BT
ศูนย์สอง
ศูนย์สองขีดหนึ่งและขีดสอง
อ่า
ไป search ที่ Shopee Lazada พี่ได้หรือไปคุยที่เพจก็ได้ พี่ทำ pre-order ไว้แล้วนะที่ที่ Shopee ส่วน Lazada นี่เดี๋ยวต้องทำแบบใกล้ๆออกเขาไม่อนุญาตให้พี่ pre-order เขาไม่ให้ร้านค้า pre-order เขาให้สำหรับ Lazada ให้ขายจริงทำจริงมีของแล้วค่อยลงขายเท่านั้น
ครับผม
ลงล่วงหน้าไม่ได้ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนี้พี่จะลงของบัดดี้ไฟนะไอฟอนร้องแล้วกินข้าวยังวะ พี่จะพี่จะเอาบัดดี้ไฟเก่าๆอ่ะก็คือไม่เก่ามากหรอกเดือนที่แล้ว พี่ก็อัดทิ้งไว้แล้วก็ แล้วก็เอามาต่อคลิปนี่คือเดี๋ยวท้ายคลิปแบบพูดง่ายๆ ก็คือ หลังจากหลังจากให้ข้อมูลอะไรต่างๆ เสร็จก็จะเป็นการเล่นบัดดี้ไฟระหว่างเวลเวิลอะไรก็เวิลเวิลหรือโวแล้วแต่จะพูดนะ
เวอร์ เวอร์
พี่เอาเวิลกับโวผสมกัน บางคนก็เรียกโวโวก็คือตามภาษาญี่ปุ่นนะ
มีคนเรียกอย่างนั้น
อ่า มันก็เป็นเวิลหรือโวก็เรียกแบบไหนก็ได้ ระหว่างอะไรเวิลอะไรกับเวิลอะไรเจอกันก็เดี๋ยวไปดูเอา
อ่าเดี๋ยวเราดู
ส่วนตอนเนี้ย เดี๋ยวพี่จะให้ดูตาราง ก่อนไปดูตารางของแวนการ์ดที่บัดดี้ไฟท์เฮ้ยแบทเทิลกับบัดดี้ไฟท์
แบทเทิล
ที่จะออกให้พี่บอลทำตารางไว้แล้วอ๋อเดี๋ยว
เออเรื่องสำคัญ
เรื่องแข่งแปดคนที่จะได้เงินมาหนึ่งพันของเดือนที่แล้ว พี่พี่ส่งชื่อพี่พี่ส่งภาพการแข่งอะไร เพราะยังไม่ได้แข่งส่งให้เข้ากับคิดในคิดไม่ทัน <coughs> คิดคิดเลยประกาศมาทั้งหมดสามสิบล้านเนี่ยสามสิบเจ้าเนี่ย ไม่มีชื่อพี่เพราะว่าส่งไม่ทันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีเด็กบางคนไม่ส่งรูปให้พี่ พี่ก็เลยเย็นใจ เช่น ไอ้ต้ากับไอ้พี่อุ้ม ไอ้อุ้มเนี่ย
กล้อง
พี่ก็บอกในกลุ่มแล้วว่า
กล้องสั่นเลย
รูปที่ใช้ไม่ได้มันก็ไม่อ่าน รูปมันพี่ขอรูปเดียว มันเสือกส่งรูปคู่ BNK มาพี่เลยไม่อยากได้รูปนี้อยากจะโชว์จะโชว์พาวไม่ใช่แล้วมัน มันส่งรูปนี้พี่ลงไม่เอาเปลี่ยนรูปมันก็ยังไม่เปลี่ยน เงียบ ไอ้ต้า แทนที่จะส่งให้พี่มันบอกว่า พี่บอลมีรูปเพราะเคยถ่ายไว้ทำหน้าปก
ความผิดผมเองครับ
พี่บอลก็ไม่ไม่ส่งให้พี่ พี่ก็ลืมเลยทวงแล้วเออเออบอลส่งเออเออครับครับครับทั้งที่มันอยู่ด้วยกันกับพี่นะ
น้องๆครับพี่ขอโทษ
อ่า ก็เลยเดือนที่แล้วไม่ได้แข่งเดี๋ยวเรื่องนี้จะลองจัดดูไม่รู้ว่า อ่า เรายังได้ เรายังได้เงินสนับสนุนอยู่หรือเปล่าหนึ่งพันถ้าเกิดไม่ได้ก็ครั้งนี้ก็แปดคนนี้ก็อดไปนะครับ พี่น้อง ถ้าได้เดี๋ยวพี่ก็จะเอามาให้ เดี๋ยวพี่จะลองลองไปคุยกับบริษัทดูก่อนอีกทีหนึ่งอะเดี๋ยวเรามาดูกันไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วงนี้พี่รักการ์ตูนกับการ์ดใช่ไหมนี่มาดูอะไรนี่ มันมีการ์ตูนใหม่ออก ก่อนอื่นนี่ออกมาหลายวันละอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้โห
ไททันเล่มสามสิบสี่
ฉบับจบนะครับ
เล่มจบนะครับ
อือหือ
ใครที่ดูแอนิเมชันมาจบซีซั่นซีซั่นสี่แรกสี่ทับหนึ่งอะ ก็ไปอ่านต่อเล่มยี่สิบเก้านะครับ
อ่า
ซื้อต่อเลยยี่สิบเก้าสามสิบสามสองสามสี่จบไม่ต้องรออนิเมะหรือใครจะพิเรน จบยังไงวะ ซื้อไปอ่าน
ซื้อไปอ่านเลยก็ได้
อ่าแล้วก็เรื่องใหม่มาแรงของรักพิมพ์ เมื่อกี้ของพี่บุญกิจนะครับอ้อ
เรื่องนี้อ่า
อันนี้ราคาหน้าปกร้อยหกสิบบาทนะครับ
เป็นกินลิสด้วยเล่มนี้
ร้อยหกสิบมันเป็นกระดาษกีริสกีริสก็คือกระดาษถนอมสายตา
อ่า
อ่านแล้วก็แบบว่าถนอมสายตาไม่ถนอมเงินเลยร้อยหกสิบบาท
อึส
ต่อไปของรักพิมพ์ เรื่องใหม่มาแรงไม่นึกว่าจะแรง
โอ้โหร้อยวันก่อนที่เธอจะจากไป อือหือ
โอ้โหฟังแล้วน้ำตาเล็ดเลย มันเป็นมะเร็งเปล่าวะ
เฮ้ย ชื่อเรื่องเออ
ใครที่ไม่อยากดราม่าก็ไม่ต้องอ่านนะ แต่ถ้าใครชอบแบบว่า เฮ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นจะตายจริงไหมเอาไปลองดูเล่มหนึ่งเพิ่งออก
เฮ้ย
ขายดี เมื่อวาน Shopee หมดไม่รู้ตัว
โอ้โห
เพิ่งไปเติมมาเมื่อเช้า แต่ว่าที่ร้านพี่ใกล้หมดแล้วนะครับอ่าคราวนี้ก็ไปค่ายฟินิกซ์มั่งฟินิกซ์มีเรื่องใหม่ออกมาแรงเหมือนกัน เล่มหนึ่งอ่านซิบอล
การกลับมาของอลิส
หน้าปกก็สวยดีนะ อันนี้ขายดีร้านพี่ใกล้หมดเฉยเลยสิ ขอบอกนะครับว่า
เอ๊
อ่านว่าอะไรตรงนี้บอล
สิบแปดแล้วก็มีเครื่องหมายบวก
สิบแปดบวกนะครับ แต่มันคงไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ ส่วนส่วนโกนหนวดเล่มสามเล่มสี่พี่มาเมื่อวานหมด
โอ้โห หมดอย่างไวเลยอะ
หมดครับ เดี๋ยวมาเตอต่ออาทิตย์หน้าพี่เลยไม่เอาไม่มีรูปให้ดู
อ่า
แล้วก็ต่อไปเป็นค่ายอะไรเดียสยามแล้วกัน อันนี้ก็ออกอาทิตย์ก่อนนู้นละอันนี้ซากุระซ่อนพิษอันนี้คือ
อ่าเล่มสองแล้ว
คือที่เอามาให้เนี่ยเพราะว่ามันขายดีแบบว่าเฮ้ยแล้วคนไปอ่านบอกสนุกว่ะพี่ยังไม่ได้อ่านเลยแต่ว่าลูกค้าคอมเมนต์บอกสนุกออกมาสองเล่มแล้ว
อืม
ที่พูดมาทั้งอย่างเนี่ย Shopee Lazada พี่มีนะ แล้วก็โมโม่เล่มใหม่เล่มเจ็ดออกเมื่อวานนี่
โอ้
เมื่อวานซืนมั้งเออ เล่มเจ็ดแล้วนะโมโม่เห็นบอกเก้าเล่มจบ น่าจะเก้าเล่มจบเรื่องนี้โมโม่แวมไพร์
ว้าว ปกสวยมากอะ
แล้วก็ที่ออกเมื่อวานมาแล้วค่ายวิบูลย์กิจลืมไม่ได้เลย ค่ายเขาเรียกกันศาสตร์ราคาแดงนี่
หืม กันสาราคาเนี่ย
ราคา 90 บาท เอาเมื่อกี้โมโม่นี่ 95 นะครับ เล่มนี้ 95ซากุระนี่ 155 อย่างที่บอกนี่ราคาอยู่ตรงนี้ มองเห็นไหมบอล
อ่า สะท้อนแสงนิดนึง
เห็นไหม
นิ้ว นิ้ว นิ้วชี้พงบางอ้านั่นแหละ นั่นแหละเห็นละเห็นละเอ้ย
นี่เห็นไหม โอเค ต่อไปเรื่องที่แรงขังโดนแข้งของวิบูลย์กิจนี่เล่ม
อือหือ
11 ออกแล้วนะเมื่อวาน ราคาปก 90 บาท ใน Shopee Lazada พี่ก็เหลือเป็นเซ็ตอยู่นะ ลองไปลองไปดูเหลือเหลือไม่กี่ชุดจริงๆตอนนี้บริษัทของหมด
อ่า ดูได้ฮะ
ต้องรีบมาซื้อนะ บอกว่าถ้าซื้อเป็นเซ็ตอะแต่ถ้าเล่มใหม่เนี่ยไม่เป็นไรซื้อได้เลยมีเยอะ อะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตารางของเดือนหน้ากันปะ
เอ๊ะร้อยสามหรือร้อยสี่
อ่านี่เลยครับนี่ วันที่สิบห้านะครับ บอลชี้สิบนี่นี่
ปิ้งปองปิ้งปอง
สิบห้านะครับสิบห้ากันยายน
ห้าสีเหลืองดูง่ายๆเลย
สิบห้าเนี่ย ออกสองรายการเดือดเดือดเป็นรายการอะไรบอล
อ่า เป็น Battle Battle Spirit อ่า
เป็นบัต เป็น battle นะ
Battle Spirit ครับ เป็นชุด DVD สองขีดหนึ่งกับ
เฮ้ยรถบรรทุกวิ่งเว้ย
DVD สองขีดหนึ่งครับ ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ DVD สองขีดสามสีม่วง
นี่อย่างที่บอกนะครับ ออกขีดหนึ่งกับขีดสามขีดสองเว้นออกเดือนหน้า
อืม
แล้วก็ข้ามไปอีกพุธหนึ่งต่อเลย
โอ้โห
พุธที่ยี่สิบสองกันยานี่ไฮไลท์ทีเด็ดโคตรเก่งอะ่ะ บอกเลยนะ ชุดเนี้ยโคตรเก่งเลย BT เนี่ย SBT 0 2ขีดหนึ่งขีดสองอ๋อลืมบอกไป battle เราเท่าไหร่บอล
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนบัดดี้เนี่ยร้อยสามสิบห้าบาท
อ่า
พี่ทำ pre-order ไว้แล้วนะครับ นี่เลย S ขีด BT ศูนย์สองขีดหนึ่งหรือขีดสองก็ไป search ในร้านพี่ได้ ลองไปดูนะครับ แล้วเดี๋ยวของออกพี่จะรีวิวให้ อ่าจบการทั้งตาราง การออกของเดือนหน้า เดือนหนึ่งตอนเนี้ยทางบริษัทเขาบอกจะออกแค่สองอย่างนะครับ เดือนหนึ่งจะออกจะออกสองครั้งเพราะว่าสภาวะนี่มันมันมีสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับ ก็เลยออกเดือนละสองครั้ง จะเป็นอะไรก็ค่อยดูแต่ละเดือนไปนะครับ ส่วนเดือนหน้าอย่างที่บอกเป็น battle กับบัดดี้
อ่าเอ้ยเดือนนี้เดือนนี้กันยา
แล้วก็ เฮ้ยนี่กันยาแล้วนี่เออกันยากันยาโทษโทษโทษนึกว่าสิงหาอยู่อันนี้ตุลคือเดือนนี้ออกสองสองก็คือเดือนละสองครั้งคือสิบห้ากับ
กันยาแล้วกันยาแล้ว สิบห้ากับยี่สิบสอง
เออพูดไปวนเออนั่นแหละพูดวนไปวนมาไว้กูอะไปดูคลิปเลยดีกว่าไปบัดดี้ไฟไปไปเลย
ทัน
มามามาแวนการ์ดไม่ลงบ่อยแล้วมาบัดดี้กันติดติดๆกันหน่อย เราจะเอา deck เก่ากับ deck ใหม่ผสมกันนี่ deck เก่าเออไม่ไม่ผสมกัน
เด็กเก่า ผสม
เอามาเจอกัน
อ๋อ
นี่ deck เก่าเหลาเย่เลยแบบว่าโคตรเก่าอะ Chaos แบบรีติสเรียบร้อยใช่ไหมอุ้ม
ใช่ โดนทุกอย่าง
อ่าพี่อุ้มนะครับ
โดนหรือเปล่า
หลังจากยืนดูมาหลายวันแล้วครับพี่อุ้มบอกเดี๋ยวเอา Chaos มาเล่นดีกว่า
อยากลองอยากลอง
สู้ได้ไหมอุ้ม
ไม่รู้ ไม่น่าได้
อ่าไม่รู้อะทุย
ของเก่าเหรอ
อย่าออกตัวดิ
แล้วแต่เด็กที่เจอ
ของเก่า
อ่าของใหม่นะครับ แต่คนเล่นคนเก่านะครับจะมาเอาอะไรมาเล่น
เอากาก้าเล่น
กาก้าเติม CP ยังเติมเรียบร้อยมา
พีพีเติมแล้ว ไม่ใส่รถนะ
ไม่ไม่เอาล้อนะอุ้มเอาล้อมาป่ะ
โอ้โห
ไม่ไม่เก่งเลย
อย่าหวังเลยเด็กนี้ใส่รถอะ
ไม่เข้าเลยไม่เข้ากับเด็กเลย
อ่าไม่เข้าก็ไม่เข้าเอามา เดี๋ยวเราเล่นสองในสามลูกเต๋าอยู่ไหนเนี่ย
เออรู้เต่า
ลูกตาน้ำโชค
นู่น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 
อยู่นี่อยู่นี่เอ้ามันไม่ใช่
นู่น
อ๋อ นี่ไง double ลูก อ่ะกี่ใบ
สี่สี่สี่
เอาซีไปงั้น
เดี๋ยวเราดูลูกเต๋าใครชนะลงก่อน
โยนก่อนจั่วหรือจั่วก่อนโยน
จัวดูว่าแล้วค่อยโยน
หรือวางการ์ดแบบคว่ำแล้วก็ค่อยโยน
ก็ได้
เพราะงั้นก็เปลี่ยนการ์ดไม่ได้แล้ว
อืม เปลี่ยนไม่ได้ก็โยนเลยเหมือนกันแหละ
อืม
เปลี่ยนการ์ดไม่ได้แล้ว เดี๋ยว
แปด
แปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดเฟรม
อืม
นี่มึงโยนให้มันใกล้ๆกันอ้าวสี่กับสี่เป็นแปดนะครับ
อยากได้น้อยจัง อยากได้น้อยกว่าจังเลย
เอาเจ็ดนะครับนี่โหจะให้ดู
เจ็ดผม เริ่ม อ่า
อืมอย่าขำ
ไม่ต้องแล้วมันเปลี่ยนแล้วอ้าวเจ็ดนะครับ
โอเค
อ่ะเริ่มก่อน
อ้าวฝ่ายเคออสลงก่อนเลยครับ พี่อุ้มลงก่อน
แต่ลงก่อนเขาได้ตั้งบอลนะ
ก็เทิร์นจัว
สองในสามสองในสามเพราะจบไวหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
ชาร์จแอน
ตอนนี้คนที่เล่นช้าที่สุดคือพี่อุ้มเราเนี่ยแหละครับ เนี่ย
อืม ทุกอย่าง
ถ้าไม่นับพี่บอลนะ เล่นอะไรก็ช้าไอ้อุ้มเนี่ย ชักยังช้าเลยอะ
โอ้โหดูนะ
เคยเคยไปสังเกตเที่ยว
มันบอกว่าชักช้าไงเล่นแบบชักช้า
อ๋อ โอ้แต่นี่ขึ้นตรงนี้แล้วใส่ใบเดียวเลยเนี่ยยังออกอ่ะ
อะโกง
โอเวอร์คิว
โอเวอร์คิ
ชักโกงแล้ว
โอเวอร์คิวใบนี้นะครับ สามารถ search monster กับ item โดยไม่เสียค่าคอร์สได้ถูกปะ
ได้
เออ
ใช่เหรอ ลืมละ
เนอะเฮ้ย ถ้าเราใช้ได้ไงนะเป็นตะหรือวัวดิมาวัวแล้วตัดซี
บอกให้หยุดอะ
หยุดตัดซี
บอกให้หยุดก็หยุด หยุดเล่น
หยุดเล่นไปเถอะ
รู้สึกแขนจะโดน
จวนหนึ่ง
เออ
กล้องนะ
ลงบัดดี้คอ
อืมได้หนึ่งเลือดได้หนึ่งเลือดได้หนึ่งเกตได้หนึ่งจั่ว
โอเค
แฟรงค์เอาอย่าหลุดกรอบเลยเอาเข้ามา เออเข้ามาเออนั่นแหละนั่นแหละจะได้เห็นหลังการ์ดแสน
ตัวสามหยิบหนึ่ง
อืม
สวย
จิซึรุแฟนเช่า
เอาแล้ว
คัน คันหูวะ
เข้าเข้าน้ำมาซื้อน้ำกันลูกซื้อน้ำกันบ้าง
พอ
อืม
จะตีละ
อืม
สองโลวะ
พี่วงสวัสดีครับ พี่บอลสวัสดีพี่สวัสดีครับ
ยอบยอบ
สองโล
ผ่าน
อะไร
เจ็บป่ะตามไปไหม
ฮะ
โอ้
อาร์เซนอลเมื่อคืน
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วงคอได้เรื่อยๆ เพราะไม่มีระยะทีมมาของกัน
อุ้มโชว์ระยะทีมันดูดิ
โอ้โห
เดี๋ยวจัดไปเลย
พกมานี่ผมยกมือเลยแกนิเกตจกเอาสองมาได้เลยสอง
ดีจริงๆ
โอ้โหตัวเองจวนหนักกว่าอีก
แต่แค่เกรดเดียวเอง ได้จวงสอง
เหรอบน
ขี้บ่นไอ้อุ้มเนี่ย
ใช้เรื่อยๆลงมาเถอะ
โอ้ย น่ารำคาญ
แต่ละครั้งเอง
อ่ะแท็กเฟสดู
ตีอะไร
ป่ะฮะ
เรื่องบ่นนี้ต้องพี่อุ้ม
ตีอ่ะ
ตีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ่ะอาจจะตีละ
จับหนอ
เฮ้ย
ไปสวิตช์โหมดไป
แดงๆนั่นหนามาดิแดงๆอร่อยอร่อย
แหมดีไม่มีเพจ
ฝากด้วย
เมื่อ
อยากกินนี้
รู้สึกเล่นพลาดฮะ
ต้องมีอะไร
อันนี้ไม่มีเดนเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเก่งเกิน
นั่นสิ
ไม่บอก
ไม่บอกตีเก้าพันก็แค่ตีนี่ กาขมอน คอไซส์หนึ่งจากดรอปใบหนึ่ง แล้วก็ได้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 หนึ่งเกตก่อน แล้วขอไซส์หนึ่งจากดรอปอันนี้มาลงได้เกตได้จั่ว
ดีจริง
อืมดีจริง
กี่เกมแล้วเนี่ยสามเหรอ
อืมสามเกตมาตีห้ามยกเลิกหนึ่งหมื่นหนึ่งนะ
ตีดีป่ะ
เออตีนั่นแหละสี่คิ
อย่าเพิ่งเคาน์เตอร์
อ่า
ใช้อะไรอ่ะอุ้ม
เคาน์เตอร์ครับสกิลนี่
อืม
skill ว่าไงพูดมาดิ
ก่อนหนึ่งตัว
อืม
skill ว่า
เจ็บหนึ่งเลือด คอเนี่ย กองทัพเทพจักรกลฮะสี่ไหว
สี่ใบ
เก็บเลือดยังอ่ะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อืม
สกิลดาบเห็นจั่ว
อืม อืม
สกิลเพนเข้าได้ไหลได้เกตได้จั่ว
อืม
อือหือ
โอ้ย กาคติ
กาคาตี
จะเก็บสี่คีย์ไว้เหรอแฟง
สี่ขี้
อย่าเพิ่ง
วางการอีกแล้ว
อ้าวได้ได้
เขา
skill อีก
อืม
เปิดสามยิบหนึ่ง
หงายไหมหงายไหมสามไหมแต่สาม
โอ้โหคนนี้ก็น่าสน
เฮ้ย อุ๊ยเฮ้ยชอบตัวกลางนะ
อืม ใช่
เฮ้ย
หืม
อืมโหมันเลือกการ์ดเลยครับ
เดี๋ยวก่อนแล้ว
อืม
ตีไหมล่ะ
ตีให้ไม่เวิร์กเอ็น
ไม่ตีตัวนี้มาดีกว่าวะ
อืม
เป็นจั่ว
ทำไมไม่ตีตัวริมนั่นวะ
เออไม่ติดตัวริม
อยากให้กลางมันโล่ง
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เสกกลางได้ไง
แต่ตัวนี้อยู่มันจะ
ๆเออ
มันจะโล่งตรงไหนวะ มันก็เสกมาอีก
ชาร์จแอน
แฟรงกี้นี่
จั่ว
ไม่น่าเล่นทีไรแพ้ทุกที
มึนมึนเหมือนวันนี้เขาขัดขัดเหลือเกิน
ขัดหูขัดตานะ
ขัดหูขัดตาขัดใจ
สกิลบัต
เห็นไหม skill มันเหลือเฟือเลยเห็นไหมออกแล้วตีตัวนู้นดีกว่า
หมด
เห็นตา
เฮ้ย
เฮ้ย
แพนกวินแพนกวินแพนกวินหมดประเทศ
เฮ้ย ลบไปแล้วด้วยอ่ะ ชักว่าวได้ปะ
เพนกวินไม่มีอ่ะ
ได้ได้มันลงได้มันลงได้
มีตัวอื่นมีอยู่แต่ว่าไม่มีเพนกวิน
เล่นเล่นเล่นไหมเหรอแพนกวินหมดประเทศ
โอ้โหเล็กน้อย
มึงมึงล่าเป็นกิ้นเรียบเลยอะศูนย์พัน
เอาตัวอื่นมาตัวอื่นมา
นี่ก็ได้วะ
เพนกวินไก่ล่าง
โอ้ย กระทิงกระทิงดุ
กี่ใบพอแล้วพอแล้วพอแล้วกี่ใบ
ตาตีเฮ้ย หน่วยนะ
เล่นเคสไปเนี่ยสี่
จัว
สี่ซี
อ่า
เอาแล้วแฟงตายแน่
ได้เกตได้จัว
โอ้โห โอซิริสโอซิริสนี่ของของบัดดี้นะ
มังกรฟ้าสไลเฟอร์
เฮ้ยแต่ตรงตรงโอซิริสของอียิปต์ก็เป็นอย่างนี้เหรอใช่ไหม
ได้
ไม่รู้มันก็มันเป็นเทพไม่ใช่
หรือหรือเป็นมังกร
มันเป็นเทพ
อ๋อ
มันไม่ใช่มังกร
อ๋อ
เดี๋ยวนายอุ้มตัวนี้ใส่ได้กี่ใบเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวนะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยเลยไปแล้วนี่ใส่ได้กี่ใบเนี่ย
ใส่ใบเดียว
เดี๋ยวฮะ
แต่ลงดอกไปแล้ว
มีใบเดียว
แล้วอยู่บนมือมึงอะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่กูจำผิดตัวไว้
อันนี้มาเล่นกันแล้ว
เอ้าเป็นอ๋อในดอกนึกว่าตกใจว่าเปิดเด็ก
ดีว่ะลงไปเลย
ดีป่ะได้ลงมาเถอะ
ใส่เกียร์สามแล้วไง
ท็อปท็อปท็อปโซ
โอ้โห
ชาร์จ
โอ้โห
น่าอยู่นี่ซะ
โหเก่งด้วย
เดลิเบอร์
มากกว่า
เอ็ดเวิร์ดเดอะเคออส
โอ้โหเดี๋ยวมั้งเนี่ย
เอ็ดเวิร์ดเอริก
อืม
มีการเลยเปล่า
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
เฮ้ยกันกันไอ้นี่กันนี่กันเบิ้มกับกันไอ้นี่
อ่ะ มันดึงโซออกหมด
ได้ใช่ไหม
กันถูกถอดโซปะล่ะ
การไหนไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการแข่งไม่สามารถถูกยกเลิก ความสามารถไม่ถูกยกเลิกแต่ไม่ได้โซโซใช่ใช่ใช่มึน
ก็ไม่ยกเลิกก็ถอดโซเฉย
ได้ทุกอย่างเว้นถอดโซ่แฟรงค์บอก
ถอดมาก ถอดมากกว่าหนึ่งจัว
ขออ่านหน่อย
อ่ะเอาไปจัวแล้วอ่ะ
หัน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 เรามีมอเตอร์สามใบมั้ง
ขาดใจขาดใจ
พอ
โอเค
อ๋อ
โอ้ไม่งสั่งถอดโซ่เลยเว้ย
โอ้ย
ไม่ค่อยมีประโยชน์นะแต่เจอเด็กนี้ต้องมีประโยชน์ขึ้น
แล้วแล้วแต่
อือ
มา
เด็กแล้วแต่เด็กต้องบอกแล้วแต่เด็ก
หือเอาไปใช้กับดาร์กนี่โซหมดเลยเนี่ย
ไปใช้
โอ้โหดู
ได้เลยกุล่า
แต่ยุคนี้เล่นโซเยอะนะ เทพสายฟ้าก็โดนก็แย่เหมือนกัน
อืม
แต่ไอ้นั่นถอนไม่ได้นะอะ
โอ้ เซอร์ไพรส์เลยเนี่ย เจอตัวถอดโซ่เนี่ย
อ๋อเทพสายฟ้าถอดไม่ได้ใช่ไหม
เออ
อะเหรอ
อากิโตะก็ถอนไม่ได้
อากิโตะห้ามถอดเหรอวะ
ดู
ใช่โซบอกว่าไม่ไม่สามารถถอดโซได้
ก็มีตัวตัวตัวนั้นอยู่ด้วยไหมฮะใช่ตัวใช้ได้
ใครโดนถอดโซ่ก็ตายหมดอะจริงๆเลยไอ้พวกเล่นโซโซโซแซเนี่ย
อ่ะ
ซื้อ
ได้เอาไปสิ่งของผู้ปกครอง หยิบ
เอาละดูดิเก้านาทีเลยอุ้มมันยังไม่ทำอะไรเลยเลยลำอยู่นั่นน่ะ
ลง ทิ้ง
ให้เขาเล่นมาก่อน
กูเปลี่ยนเป็นเล่นตาเดียวดีไหม
เออ
หา
มันนานเกินนะไม่เอาแล้วเอาตาเดียวนะเปลี่ยนละ
ผมไม่อยากเล่นละ เออ
ตาเดียวรู้เรื่องไหม
โอ้อยากจัว อยากจัว
มันนานมากเลยเคออลลอต
กี่ใบตัดสี่ตัดสี่
เดี๋ยวรับเกรดอะได้ไหม
เคออสไม่ได้นานเท่าไหร่หรอกนานเหมือนกันอะแต่นานน้อยอุ้มนี่แหละ
ไม่เอา
เฮ้ยอ้วน
จากนานไปนานนานนาน
จั่วสี่ทิ้งหนึ่ง
อืม
ผมผมนอนรอนะ
สี่ทิ้งหนึ่ง
สั่งก๋วยเตี๋ยวว่าก่อนนะ
สั่งก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยมีแต่การ์ดดีมีแต่การ์ดดี
ไปกินสุดผัดไทยสุริยันจันทราไหม
อืมโอ้โหโปรโมทเลย
อยู่หน้าเขา อยู่ร้านอยู่หน้าเขา เคยไปออกเดอะไวท์ด้วยนี่ร้านเนี้ย
ใช่เฮ้ยแต่มันมีร้านข้าวหมูแดงเอ้าไม่
ผ่านรอบด้วย ผ่านผ่านเข้ารอบ ผ่านบายไปด้วยอะ
โลสอง
แถวบ้านแล้วนี่กับข้าวอร่อยเหลือเกินได้ได้ออกรายการเยอะแยะเลย
จั่วหนึ่ง
อย่างเช่น ครัวจำมาน
ไม่มีคงต่อยก็
ไปไปตีละ
ครัวคูฟัง
เจอไปสองที
ฟาร์มตั้งนานเหลือศูนย์คิ
กับพีพาวเวอร์
มี ตีเข้าไหม
ตีตีพวกเนี้ยเข้าหมดเลยไอเนี้ยไอเนี้ยตีนี่เข้าเพราะว่าตั้งห้าหมื่น
ขอ เหลือ เหลืออะไรนะเหลือหก
เหลือสี่
เหลือสี่ใช่ปะ
ไปยากเลยก็แค่แค่ตีนี่นี่ตีนี่เอออะไรวะ
เออมันตีไม่เข้าอยู่แล้ว ไม่เข้าคีมันอยู่แล้ว ไม่เข้าเลือดอยู่แล้ว
แต่เนี้ยไอเนี้ยเข้าหนึ่งเข้าหนึ่งคี
เพราะอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอคีหนึ่งเออผมลบไปสองเหลือหนึ่งอืมผ่านยังเฮ้ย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 อ๋อ
สองคีเหรออ๋อ ตีสิ
เท่าไหร่
หนึ่งคีย์ไหมเหรอพูดเองนี่
อ่าหนึ่งขีหนึ่งขีหนึ่งขี
พลังอ่ะ
ผ่านละ
พลังเท่าไหร่ก็ช่างเลย
พลังสี่หมื่น
พลังเท่าไหร่ก็ช่างมา
เอาไอ้แฟงมือหมดแล้วเว้ย อุ้ม
เออ
เสร็จ bye bye น้องแฟง
โอ้ยดีโจได้สารพอดี โอ้โห
ถอดโซ่อีกที
โอ้โห defense ตั้งห้าพันเนี่ยแม่
แค่ห้าพันเอง
แค่ห้าพันเอง
เอาเคออสมาเอ้ยเอา อะไรนะ
หืมนะจะตีละ
เดี๋ยวเหรอ
ลอตเวอร์
อืมอืม
ลอตเบอร์
อ่ะ
เฮ้ย มันไม่ได้ใส่
เอาเลย
ไอ้สองตัวนี้ไม่เอาลอตเวอร์มา
ที่ไหนอะ
ลอสตัวเวอร์
เอ้ยตีตีมันนี่ป่ะ
ไม่ไม่ professional เหมือนพี่ต้าเลย พี่ต้าไปไหนพกลอตเวอร์ไปด้วย
double
ตัวตัวนี้
อืม fuck
ยู
หนึ่งหมื่นหนึ่งจริงผมใส่ตัวเจาะมานะ แต่มันไม่ออกไม่ขึ้น
ใช่ไหมใช่ไหมใช้กิวไหม
นะ
ขอตีเคาน์เตอร์
อ่าเอาตัว
ลงจับบึ้ม
เฮ้ยเจ็บเลือด เอามาเข้าโซลุก โอ้โหแล้วอ่ะตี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 
กดก่อน
อ่า
ทำอะไรอะอุ้ม
กดเคาน์เตอร์ครับ
ได้อะไรอ่ะ
วาง วางทับตัวเองไปเลย เป้าหาย
เออ
ไม่ได้ไปให้วางที่ไปช่องอื่น
เอาเหรอ
เฮ้ย กี่ครั้งก็ได้เหรอ
ไม่นี่นี่ครั้งนี่ครั้งเดียวเขา
เธอละครั้ง
อ๋ออ๋อเมื่อกี้ไม่กดเหรอ
ยังไม่ได้กดเขายังไม่ได้กดอันนี้อันนี้เป็น skill การ์ด
อ๋อ
กระซี
ช่องอื่นนะ ใช่กี่ใบ
กระซีเฮ้ยมันเลี้ยวนี่ว่ะ
ลงถูกทับได้เกรดได้จั่ว
ไอยอันนี้ถือผมว่าผมยังไม่ตีหรือว่าอะไร
อะไรนะ
ก็ต้องสั่งตีอยู่ไม่ใช่เหรอ
กดกดกดก่อนตีหรือว่าอะไร
ก่อนตีหรืออะไรวะ
ก่อนตีก่อนตีก่อนตี
ก่อนตีก่อนตี
อ๋อ ยังไม่ตีใช่ป่ะ
งั้นก่อนที่จะเลี้ยวเราตีก่อน <laughs> อันนี้เก้าพัน defense เท่าไหร่
defense อันนี้แหละ
อืม
ไอ้ defense เก้าพันเหมือนกัน
ก็ตีเก้าพันก็เข้า
โอเค
เฮ้ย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 ตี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 เฮ้ยเออผ่านละ
แหมเพิ่งจะสำนึกเหรอ
ผ่านละผ่านละเออผู้สำนึกผ่านละ
โอ้โห
ก็ turn จั่ว
ฆ่ามัน
ทำไมมันนานขนาดเนี้ย ไม่หมายถึงว่าปกติมันไม่เล่นกันนานขนาดเนี้ย
โอ้โห โอ้โหมือ
สิบสองนาทีแล้วพวกมึงยังสิบกับสิบเอ็ดอยู่เลย
รอเขาเรียกเอาไหม
มากกว่าตอนเริ่มอีก
รอเขาเรียกเอาไหม
เฮ้ย มึงเล่นไปสิบนาทีเลือดพวกมึงมากกว่าเดิมอีก
เออ
เหลือเก้า
รอรอเขาเรียกเอาไหม
กูหลับก่อนนะ
เหลือสามหยิบหนึ่ง
ก็ตายด้วยเด็กเอาอะ
เชียวผมว่า ผมว่า deck มันก็ยังเก่งอยู่นะ
เก่งแต่เด็กเอา
อืมเก่งแต่ deck เอา ไม่ไม่มีตัวเติมเติมเน็กเลย
ลง เติมเช็ค
อันนี้เติมแล้ว
เติมสามสี่ใบอะ
เติมสาม
สามเองฮะ
จะได้ชาร์จเกียร์แล้วก็ได้จั่วสรุปได้เก็บเก็บการ์ดไปเดียว
เพนเพน
เพนกวิน
เป็นสี
มึงยังมาจ่วยอีกใช่ไหมเนี่ย
เป็นฟินนะ
เก็บสามใบไม่ซ้ำเหรอ
ฟิน
ใช่
เก็บหมอนสองเก็บเวทหนึ่ง
ได้เกต
เป็นไรไม่ได้แล้วเนาะ
ได้จั่ว ได้ไลท์
อ๋อได้ไรเลย
อืม
เลือดเท่าเดิมแล้ว
นับเปล่า
ไม่นับพลิกโลก
มันน่าจะครบมาตั้งนานแล้วนะ หลายตาแล้ว
เออเพิ่งไม่เพิ่งเพิ่งอัปเกรดเพิ่งขึ้นไง
มัน
ไม่ เมื่อกี้ก็มีตัวเรียกเวทอยู่ไม่เห็นนะ
อ๋อ แต่อยากจั่วมากกว่าไง
เออ
เอาไม่มี
หมดละ
เอากี่ใบ
เออตอนนั้นยัง
ตัดสี่
กี่ใบ
มีอยู่
ตัดสี่เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เทพ
โปรไฟล์เป็นเพนกวิน
ศพอยู่ในมือแน่เลยโอ้โหเก้าเก้าก็เอาอืมอืมอ๋อ
โอ้ยลำเยอะจริง
รีบูท
รีบูท
นี่พี่รอไปเถอะพี่ พี่คิดว่าแล้ว
ๆ ท่ามันเยอะมากอะ
เจอเวิร์เวิร์
มันหลอกคุณดีกว่าพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวมาเร็ว พี่มาถ่ายนะแป๊บเดียวเปล่าเราพี่ถ่ายเองนะพี่เลยยืนรอมาเอาแป๊บเดียวโคตรเมื่อยเลยตอนเนี้ยสิบสี่นาทีผ่านไป เอ๊ะทำไมยืนธรรมดาไม่นานนะไม่ไม่ไม่เมื่อยวะพอยืนดูมันเล่นกูรู้สึกเมื่อยเมื่อยหรือว่าใจมันท้อวะ
กันอะไรมั่ง
ผมฮะผมไม่มีไม่ผมไม่มีการอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ดาบอ่ะ กันอะไรวะ
ดาบกับระเบิด
ตัวนี้กันอะไร
การตัวอื่นด้วยใช่ป่ะ
กันมันกับกับกาก้า
กันยกป่ะ
หืมอันเนี้ยตัวเองอะมีกันยก
โอเคตัวเองไม่กันยก
ดาบกันยกไหม
ดาบไม่มี อ้าว เฮ้ย
ไม่ได้ยกมอน
นี
เฮ้ย่จะได้ยัง โอ้โห
อะไรกันเนี่ย มึงถามสิมึงถามแล้วมึงก็ไล่ถามแล้วมึงก็ไล่ถามแล้วมึงก็ไล่ถาม
ทำเสร็จแล้วค่อยถามนะ
มันถามทุก turn เลยนะเว้ย มึงหลอกนี่หว่าอ้าวอุ้มทองไปไหนวะที่คอมึงอะ
เฮ้ย
อะไรนะ
มันลอกหรือว่า
ผมไม่ใส่
หรือว่าพอโควิดแล้วเฮ้ยตอนนั้นออกจากบวชมานี่ไอ้วันนั้นศึกมาใส่ทองนี่หว่า
จำไม่ได้จำไม่ได้
สองไลท์
ทำไมทองหายไปไหนวะอุ้ม
จิกเจ้าอาวาสมาไปคืนละ
ไม่ใส่ไม่ใส่ ไม่ชอบใส่ทอง
ตั้งแต่โควิดมานี่เปลี่ยนเลยนะ
กลัวคอขาด
เอาปะจะตีละมุกกี่โซนะ
มีสามโซ
ถอดโซ
โอ้โหมี
One
หนึ่ง
counter attack ไม่ได้ เพราะว่าไม่กันระเบิด
two
สอง
penetrate ปะ
ไม่มี ไม่มี
two
โอ้ penetrate ไม่ได้ เอ้ยนี่
เคาน์เตอร์ก็ไม่ได้
เคาน์เตอร์ไม่ได้ โอ้โห
three
เคาน์เตอร์ได้ แต่ไม่ตาย
เคาน์เตอร์เป็นก็เป็น flag เราระเบิด flag ได้ไหม
Four
ตาย
อ้าวทำไมตายอ่ะ
ก็อันนี้มันไม่มีระไอ้นี่กันเนี่ย
อันนี้ไม่มีไม่มี
แต่ก็มึงก็ตายเหมือนกันไอ้เคาน์เตอร์ได้ไงอ่ะ
อ๋อขอโทษครับกลับมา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 
เฮ้ยไม่ตายโกง
อ่า
ผม
โกง
โกง
ขอโทษ
โกง
โกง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 
เอาตัวนี้ลุกขึ้นมาเนี่ย
ใช่ใช่มันจับงัด
ใช่
จับงัดงัด
จับงัด จับงัด
เท่าไหร่อะเดี๋ยวอะไร
เหลืออะไรเหลือเลือดสิบเอ็ด
เหลืออะไรวะ
เหลืออะไรวะงง
เห็นอยู่เนี่ย
กี่คิ
มึงอะไรกันเนี่ยไอ้อุ้มงงๆนะเนี่ย
สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าอืมเฮ้ยเฮ้ยมันเลือดเหลือหนึ่งแล้วเนี่ยบอกว่าวะเฮ้ย
เอ้ยห้าดิอันนี้บวกหนึ่ง ชาร์จ
ได้ได้ไม่ตาย โอ้โหเด็กไม่ห่วงเลย
จั่ว อ่ะ
ไร
มึงกดให้เขาเหรอเมื่อกี้เนี่ย
เปล่านี่
ไม่กดใช่ป่ะ
อืม
มึงกดไหมเหรอเมื่อกี้เนี่ย ไม่กดใช่ป่ะ
ไม่รู้
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยกูเห็นมึงกดนะ
อ๋อ
กดใช่ไหมกดก็ลดอ่ะ
เออกูว่าแป๊บไม่ได้มองเหมือนกันแต่คุ้นๆว่ามันกด
โดน
โหเลือดเหลือหนึ่ง
ถ้าไม้ตาย ทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปแล้ว
เด็กนี้ใส่ไม่ตายเด้อ
ใส่
จริงอ่ะ
เห็นอยู่ แต่หายไปไหนแล้วไม่รู้
เขามีการงัดเปล่าผ่านยัง
งานอีกสักทีดิ
โดด อีกสอง
เออ
เรียบร้อยไม่ยอมใส่ป้องกันไอ้แฟง สายบุกสายบุก
ใส่บุกไง
ใส่
เฮ้ย
แต่ใช้ไปหมดแล้ว
เคออสก็ยังใช้ได้นะแฟง
มือดีหรอก
นะเออใช่เบอร์ดีอะไรเนี่ยมันเนี่ยเกือบ เกือบหมดกองเลยเนี่ยด้วย
เฮ้ยไอ้ไอ้แฟกก็มีฟ็อกอยู่เมื่อ
เกือบหมดกอง
บอกแหละ
เมื่อกี้ก็จั่วได้นี่อยู่จั่วได้
กากาฐาน
อ่า เราไม่วิเคราะห์ดีกว่าทำไมถึงชนะอุ้ม ลองดูดิ
โอ้โห
มันมันเก่ง
มือ
มันยังเก่งอยู่
ไม่ไม่ใช่แล้วมึงพุงตอบดีๆเชี่ยไอ้แฟงไม่มีบล็อกเลยใช่ป่ะ
ขาบุกมันขาบุกมันแรงเกิน
อ่ะมันไอ้แฟงมันควรจะใส่การ์ดไหมบ้างหรือว่า
มันมันไม่ได้เด็กมันต้องตี
ไม่ได้
เราลอง
คือบอกว่าใส่ใส่โล่อะก็ยังสู้เคออสไม่ได้เพราะเคออสมันตีหลายทีไงโล่มันก็ได้แค่ที
อืม
มีแต่มีแต่ลาวอยผมใส่ลาวอยไปสี่อะการกันอะมีแค่นั้นแหละ
ละที
อ่ะแล้วเราไว้ไม่
คือเราไว้
จับไว้สุด
ขึ้น
ปาไปแล้วอะ
ยอดอยู่แล้ว
ใช้ไปแล้ว
ใช้ครั้งเดียวไง
อ่ะ
ก็กันหยุดได้เทิร์นหนึ่งเลย
เออ ได้
มามาแพ้ไปตามระเบียบถือว่ามือขึ้นดีป่ะตอนเนี้ยแฟง
อืม มือฝั่งนู้นดี
มึงอะมึงอะฝั่งมึงอะ
ไม่ไม่ดีเท่าไหร่
ดีดีโยดี
ไม่ดีใช่ป่ะ
ไม่ดี
โย
อ่าโอเคงั้นก็ลาเนี่ยลาด้วยผู้ชนะไปครับ
เพียงแค่เจอเคออสแค่นั้นแหละ
อืม
กระสอบทรายมันแพ้เองแล้วอ่ะบ๊ายบายอุ้ม
สวัสดีครับ
บายครับ